มากินด้วยกันค่ะก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองเป็นตึกแถวหนึ่งคูหานะคะเปิดทุกวันสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ใครที่ไม่สะดวกมากินโทรไปสั่งกินที่บ้านก็ได้ค่ะรถคิดตามระยะทางโทรมาเลยค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สองหรือไลน์มาสั่งก็ได้นะคะ แอดลีน่า ดอท แก๊ง แอดลีน่า ดอท แก๊งไลน์ชื่อข่าวโหดค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นห้าสิบบาทก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นห้าสิบบาทก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ็ดสิบก๋วยจั๊บยวนหกสิบก๋วยจั๊บหมูกรอบหกสิบเย็นตาโฟห้าสิบเกี๊ยวน้ำหมูแดงห้าสิบก๋วยเตี๋ยวหลอดห้าสิบนะคะขนมจีนไข่ตาหวานห้าสิบกระเพาะปลาแปดสิบก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นี่แปดสิบบาทมารับประทานได้เลยค่ะ ร้านแคนนาบิดแคนนาบิดแคนนาบิดอยู่ทางเดินระหว่างใบหยกหนึ่งไปใบหยกสองบ้านเลขที่หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหนึ่งสองเป็นตึกแถวหนึ่งคูหานั่งรับประทานได้ค่ะเปิดทุกวันสิบโมงเช้าถึงหกโมงเย็นจันทร์ถึงอาทิตย์นะคะ มาได้เลยค่ะ มากินกันค่ะ ค่าของแล้วก็ให้ทุนการศึกษาด้วยแล้วก็บอกแม่เธอแช่ข้าวเหนียวด้วยพรุ่งนี้จะนึ่งข้าวเหนียวกิน ตังแม่เธอฉันให้เข้าไปแล้ว มากินกันค่ะคุณผู้ชม ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ เนี่ยแปดสิบบาทแปดสิบบาท อืม ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ มากินกันจ้ามากินกันจ้า น่าอร่อยเลย กินข้าวกันหรือยัง อาทิตยามากินก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่กับแม่เลยจ้า ลิต้าลิต้ามากินกับแม่จ้าลูกรักลิต้ามากินกับแม่เลยจ้าสศิเทวีมากินจ้า ลืมเธอบ่ได้มากินด้วยกันจ้าบูธลูกรักบูธลูกรักมากินกับแม่เลยบูธสรวิทย์ อันนี้อันนี้อันเมนูที่สาม พอดีลูกน้องเขาปิดหกโมงใช่ไหมเลยสั่งเขาทำขึ้นมาตอนหกโมงเย็นเพราะว่า เดี๋ยวจะให้ตากล้องกิน ตากล้องกำลังมา อืม อร่อยอร่อยอร่อย คราวนี้ก็ผัดแบบว่าผัดแบบว่าแห้งเลยแล้วกรอบเยอะแล้วติดกระทะ เขาเริ่มพัฒนาฝีมือขึ้นมาเรื่อยๆแล้วแม่ครัวคนนี้ตอนแรกวันแรกผัดมาไม่อร่อยไง แล้วแล้วโดนแม่ว่าแล้วก็เอาลงไปผัดใหม่ก็ยังขึ้นมาก็ยังไม่อร่อยครั้งนี้เขารู้แหละ เริ่มพัฒนาตัวเองฝึกตัวเอง ทำอร่อยขึ้นทุกวัน ยายแอมบอกแม่กินจนอ้วน อย่ามาตอแหลกูกินวันหนึ่งแค่สามมื้อจริงๆสองมื้อแต่ว่าวันนี้อันนี้ทำมาจะให้ตากล้องกินแต่ว่ามันยังมาไม่ถึงกูเลยชิมให้พวกมึงดูก่อน อืม เดี๋ยวทุ่มหนึ่งอ่ะพี่ณวัฒน์อ่ะเขาจะ มาไลฟ์สดแถลงเกี่ยวกับเรื่องมิสแกรนด์เวียดนามเพราะว่าพรุ่งนี้อ่ะสชอ กับสปปส เขาจะไปยื่นหนังสือที่สถานทูตเวียดนามว่ามิสเวียดนามเนี่ย มาอะไรนะ มายุ่งการเมืองในประเทศไทย จริงๆไม่ใช่เลยเพราะว่าคำถามเขาเป็นภาษาอังกฤษ เขาให้นางงามทุกคนห้าสิบกว่าประเทศอ่ะพูดตอบในหัวข้อเดียวกันก็คือเรื่องสงคราม ต้องการสันติภาพไม่ต้องการให้มีสงครามแล้วก็ให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นหัวข้อเดียวเท่านั้น เขาไม่ได้พูดถึงการเมืองประเทศไทยเลย แต่ส่วนที่มิสแกรนด์เวียดนามเขาชูสามนิ้วมันหมายถึงภาพยนตร์เรื่อง Hunger Game อะไรอะพาราดอนภาพเสรีภาพอะไรของเขานั่นน่ะ <laughs> สงสัยจะฟังภาษาอังกฤษไม่ออกก็เหมือนแม่เนี่ยโง่ แต่วันนั้นมันเป็นภาษาอังกฤษหมดนะแม่ก็ตั้งใจฟังรู้บ้างไม่รู้บ้างก็ดูแค่ชุดก็ดูหน้านางงามเท่านั้นเอง นี่เกาหลีใต้จะสร้างเมืองลอยน้ำแห่งแรกของโลกนะจ๊ะ